ขอบคุณมากครับน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่ต้นยางแร้งคอยอำเภอแก่งคอยสระบุรีครับ
ปัญหาที่ดินสปก.ของไร่ภูนับดาวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีที่กำลังอื้อฉาวอยู่ในขณะนี้ครับคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งตรวจสอบสิทธิ์ของการถือครองโดยนายธนาดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อ้างว่านายวิชิต ปลั่งศรีสกุลอดีตประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อครั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการมีส่วนในการออกสัญญาเช่าให้แก่ไร่ภูนับดาวเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทางด้านนายวิชิตปลั่งศรีสกุลได้ออกมาปฏิเสธและชี้แจงว่า
แล้วก็ใช้ระเบียบของท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการที่จะให้
ตามระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองปี
มีที่ดินทำกินและเกี่ยวเนื่องกับการเกษตรทั้งหลายเนี่ย ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้อง
ที่ออกโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เอ่อที่ ที่เป็นครอบครองที่ดินสปก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นเอกชน
โดยการ
สามารถเช่าที่ดินสปก.ได้
ให้คืนที่ดินให้สปกซะแล้วก็เช่าไป
โดยผ่านคณะกรรมการสปก.
นะถือว่า สิ่งเหล่านี้เป็นกิจการต่อเนื่องที่สามารถทำได้
จังหวัดทั้งสิบแปดท่านที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
เพราะฉะนั้นการเช่าของภูนับดาวก็เป็นไปตามกระบวนการและขั้นตอนของกฎหมาย
เป็นผู้อนุญาตและอนุมัติดังนั้นจึงต้องถามผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและสปก.
โดยคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นประธาน
จังหวัดสระบุรีที่เป็นกรรมการและเลขานุการคณะ
ก็จะต้องพิจารณาเรื่องนี้ ถ้าอนุมัติอ๋อโอเคให้คืนแล้วให้เช่า
ว่าทำไมจึงให้ไร่ภูนับดาวเช่าที่ดินสปก.ครับเพราะตนเองไม่ได้เป็นคณะกรรมการสปก.จังหวัดสระบุรีจึงไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นครับเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่ออีกยาวครับ
ก็ถือว่าชอบด้วย
กระทรวงแรงงานเร่งกระจายกำลังลุยน้ำท่วมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้ครบทั้งแปดจังหวัดภาคใต้ครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่จังหวัดสงขลานายอารีไกรนาราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนายเสรภพดวงสอดศรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานลงพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีพร้อมมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเร่งกระจายกำลังมอบถุงยังชีพช่วยเหลือเยียวยาแรงงานให้ครบทั้งแปดจังหวัดที่ประสบอุทกภัยให้กลับมาทำงานประกอบอาชีพได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดครับ Entertainment Complex อภิมหาโปรเจกต์พลิกฟื้นเศรษฐกิจของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งกำหนดคุณสมบัติเอกชนต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทได้ใบอนุญาต สามสิบ ปีต่อได้คราวละ สิบ ปีมีค่าใบอนุญาตใบละ ห้าพัน ล้านบาทและค่ารายได้อีกปีละ หนึ่งพัน ล้านบาทประเภทธุรกิจประกอบด้วยห้างสรรพสินค้าโรงแรมห้าดาวร้านอาหารบาร์ศูนย์ประชุมศูนย์สุขภาพสนามกีฬายอชและครูซิ่งคลับสถานที่เล่นเกมสระว่ายน้ำสวนน้ำสวนสนุกพื้นที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยสินค้าโอท็อปและกิจการอื่นๆโดยจะตั้งในกรุงเทพสองแห่งพัทยาหนึ่งแห่งภูเก็ตหนึ่งแห่งและเชียงใหม่อีกหนึ่งแห่งครับ เอกชนต่างมุ่งเป้าเสนอตัว คุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทสยามปาร์คซิตี้ บอกว่าสวนสยามมีครบทุกองค์ประกอบ จึงถือโอกาสชวนนักลงทุนชาวไทยมาร่วม เอ็ม โอ ยู ด้วยกันครับ
มารวมกันครับ ผมเปิดกว้างให้ โดยผมจะเอาที่สวนสยามเนี่ยเป็นทุน แล้วท่านก็หาตังค์เงินสดมาที่อันเนี้ยสวยงามมาก มีห้าร้อยไร่ อย่าไปเสียเวลาหาที่หาอะไรเลยครับ ซื้อที่สวนสยามเนี่ย คุณจะได้ทั้งสวนสยาม ได้ทั้ง Entertainment Complex และได้ทั้งเงิน ได้ทั้งชื่อชื่อเสียง ได้ทั้ง ช่วยกันสร้างบ้านเมืองให้ อยู่ดีกินดีด้วย
ช้าไม่ได้ครับ เพราะมีนักลงทุนต่างชาติรุกคืบเข้ามาคุยแล้วนะครับ
ที่มีได้แน่ๆติดต่อผ่านทั้งลูกชายมาก็คือมาเก๊าแต่สิ่งที่แน่ๆเจ้าของก็มาแล้วมาคุยกันเห็นเห็นหน้าเห็นตาแล้ว ท่านทูต ซาอุประจำประเทศไทย ได้พานักลงทุนซาอุ เข้ามาพบผม
ช่วงถามแรงตอบแรง สวนสยามมีทำเลที่เหมาะสมกว่าที่อื่นยังไงครับ
ถนนทุกสายมามุ่งมาผ่านตรงนี้หมด จากบางปะอินก็ผ่านมานี่เลยลงไปพัทยานู่นเลย ไอ้รถเมล์รถรางที่มันวิ่งมาสายสีส้มมันก็ผ่านพอดี ไอ้สายสีน้ำเงินก็ผ่านลงมาพอดี มันทุกอย่างมันมันพอเหมาะพอเจาะ พอดีสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยอยู่ใกล้กับเรา งั้นความเจริญเนี่ยมันต้องโหมเกิมมาอยู่ที่แถบนี้
แล้วฮวงจุ้ยล่ะ ถูกต้องตามตำราไหมครับ
ฮวงจุ้ยดีที่สุด เนื่องจากเราอยู่ภาคตะวันออก ภาคที่คนจีนถือว่าเป็นภาคกำเนิดได้แสงแดดก่อนที่อื่น ถ้าเราเกิดทำอะไรก่อนไวก่อนมันก็อะไรก็ดีหมด งั้นฮวงจุ้ยถือว่าสวนสยามนี่ดีที่สุด มันเป็นทำเลที่ที่เราตั้งมันไว้ เดี๋ยวนี้ราคาเนี่ยตารางวาละเป็นทองคำ
นกที่ตื่นแต่เช้าจะหาหนอนกินได้ก่อน สวนสยามอยู่ทิศตะวันออกของกรุงเทพฮวงจุ้ยเหมาะสมที่จะพัฒนาเศรษฐกิจช่วยชาติบูรณาการนะครับ เจ้านายปูนปูน